สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า เจอกันในป่าอีกแล้วกับฝรั่งฝั่งโขงวันนี้มากับคุณประกรณ์ ตามล่าหาเห็ดจ้า ได้ข่าวว่าเห็ดออก เราสองคนก็จะอยู่ บ้านบ่เป็นสุกแล้ว จะรีบเข้าป่ากันเลยปะ ตามฝรั่งฝั่งโขงกับคุณประกรณ์ไปว่าจะมีเห็ดให้เราเก็บไหมวันนี้ นี่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าเจอแล้ว สิ่งที่เราตามหา มันมาแล้วจ้า สวยๆเลยอ่อนๆพุ่นอ่ะ อืม สวยมาก โอ้ ยังสวยๆอยู่เลยจ้า จ้าเจออีกแล้วสวยมากปื๊ดงามขนาดดอกนี่ อืม อืม พุ่นน่ะ อืมงามๆเลย มีเจ้าของด้วย จ้า จ้าเจออีกแล้วสวยๆอุ้ย คุณน่ะ กำลังงามเลย ทำไมมีแต่ดอกเดียว จ้ะงามขนาด ส้มจ้าหมวกส้มสวยๆเลย อ่าหมวกส้มอืมงามขนาด นี่ งาม ส้มจ้าอ่ะเก็บพอมึง นี่ เก็บเร็วๆเลย อืมอ่ะคุณดูตีนจะเหยียบเลย
โอ้ดอกงามๆเออ
ได้ดอกงามๆเนาะ ตรงนี้ออกเป็นกลุ่มเลยเนาะ
สาม
พี่มาถอยหลังมาพี่
เอ๊ะ
พี่ สี่ห้า อืม
โอ้ดินกำลังสุ่ม
เออเดี๋ยวฮะ โอ้จุ่มนี่งามเนาะพอมึงเนาะ ไหนเอาวัดหน่อย
เออ
เว้ยงามเลยคักอืมไป
เห็ดถึงหัวไม่เสร็จ
อืมนี่ เอาบ่ได้บ่เอาเท่าบ่งาม
ได้ได้เลยนี่ถือกินข้างสิ
เออหักขามัน เดี๋ยวก่อนสิไปตัดขาจ้ะเพราะว่า
นี่กำลังจะตัดขา
เออไปนั่งตัดขางามๆดีๆนี่ได้เท่าสองอันงามงาม
โอ้ ก็รอ
สามอันพุ่นเจ้าเห็นบ่
เฮ้ย
นี่เด้สามอัน
โอ้ยจะไปเอาเหรอ
หรือเอาเอาสองอันนี่พอ อืมทมหวยเนี่ย เออป่ะโอ้จุ่มนี่ออกเป็นกลุ่มใหญ่เลยเนาะ หัวมันเกือบมองบ่เห็นนี่ได้เท่านี่สามสี่ดอกพุ่นนี่
โอ้
หันหันยุตีนยุตีนดอกหนึ่ง
มันดำโพด
อืม
เดี๋ยวไ่เห็นนี่นี่
ว่าหันยุตีนได้เห็ดส้ม ออกเป็นกลุ่มเลยอยู่ตรงนี้บักกลุ่มบักไงได้ดอกงามๆพุ่นน่ะอืม
อ่านี่โอ้ ดอกมันนี่
อืม อืม
เออเสียงกำลังออก บาด
ทมพวยน้ำเนเถอะ
บ่มีหอยเก็บเลย
อืม งามเนาะ ปาด เออ เอาเท้าเก็บ โอ้ถมพวยให้น้ำเนี่ย
แข็งกึกเลย
โอ้ งามแท้ เอ้ยมีสองอีก
เออ ลูกน้อย
ลูกน้อย อืม ดอกนี่ ใบไม้ปิดอยู่จ้ะเคลียร์ใบไม้ออกขาจูนพูนอยู่ นี่ จ๊ะเอ๋ทำไมเธอมาแอบอยู่นี่คะ <laughs> อ่า ย่างไก่เห็ดนี่ขนาดลัดเอ้ย อุ้ยนี่ดอกหนึ่งเถ่าฟู สองอยู่น้ำกัน สาม อืม สามดอก เห็นบอกเขาหลายแล้วพุ่นแตกสวดสวดเบิ้งดีๆเบิ้งดีๆได้พอมั้ง ใจนี่อีกว่า
มั่วเลย
ปาดงามไปงามปะ พุ่นน่ะปาดตะตะตะ งาม เจ้าเห็นบ่ดอกทั้งหลังข่อยนี่พากันเดียวไปเห็นเห็ดจากคน นี่นะบ่พากันเห็นเห็ดจากคนตีนี่นี่เห็ดนะ นี่เห็ดนะ จึ๊บ
และ
ได้จักดอกบ่ได้ เอาหมดเจ้าขึ้นได้
อืม ดอกบักงามเลยอืม ครับ เดไอรัดเริ่มอันนั้นละเด
นี่ล่ะอยู่แถววนแถวนี้
ได้ อย่างเนี่ยเหยียบอีกหัวนี่นะทั้งหลังเต็มจูนพูนอยู่พุ่นอ่ะสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้
อยากจะ
เก็บแม่ บอนเป็นเห็ดเพิงเหลือง
อยากจะแตก
เก็บเอาเก็บไปให้แม่ใหญ่อัน ลัด เก็บไปให้ไอ้ลัดงามเทศละงามวาลัด เห็ดเพิงเหลืองมาเอาแม่ งามแท้งามว่าพุ่นน่ะ
โอ้ยอยากจะแตกมูลเนี่ย ปลาเทเสียบักใจ
โอ้ได้เซฟดอกใหญ่ หืม ว่าจะหนึ่ง สอง สาม ต่อกันเลย หนึ่ง สอง สาม เท้า เท้า สี่ ห้า หก ดอกงามๆพุ่นน่ะ แต่ดอกงามๆทั้งนั้น จังคน เขาห้องอยู่ใกล้ๆเขาสิมา เขาใช้กระตาคอยโลดเขาเห็นเขาสิว่าเฮากันเก็บเห็ด อืม มันสิว่าเฮาเก็บเห็ดสิย่างใส่พวกนี้น่ะ ตั้งแต่เฮาตัดขาเห็ดจ้ะ อืมส่ำนั้นล่ะ เออ ตัดขาเห็ดอยู่ข้างหน้านี่ล่ะนั่งอยู่ข้างหน้านี่ เฮาบ่ได้อันนั่นงามหลาย เอาออกอีกโลดให้มันขาวจันพอนโลด เข้ากระตาจะงาม อืม อืม เข้าในกระตาจังขาวจันพอนอย่าทิ้งลงแม่เบิ่งแหน่แม่ดอกไปทางใดนะอืม
โอ้ว่า
ดอกน้อยดอกใหญ่ ขวางกันอยู่ ก็เลี้ยงงามๆแน่ค่ะ
ยังไม่มา
อืมก็เลี้ยงตะเนาะ อืมตัดจ้ะ อืม อืมอืมเท่านั้นจับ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 ลงโลดเออ เอาล่ะ อืม อืมจังละเอาโลด มาละคนมาแล้วเร็ว เขานึกว่าเขาเก็บเห็ดมันย่างใส่เลยจ้ะ ตั้งอยู่ที่เขานั่งตัดขายเห็ด ห้องกันแตกสวดๆเต็มอยู่เอาจากเทื่อแน่ดอกน้อยๆนี่เลยสิเทียถม
ถมมา <laughs> ใส่นี่วะ
อืม อืม
โอ้ย
โกนหมด ไม่
หมดแมงกิน
อืม
โอ้ยเห็นได้เป็นตาอีตอนเด็ก
มันติดกันกับอันที่เจ้าห้องกันเลย
เออ
ถุงมือข่อยโยนลงกับตาโลด เฮาสิตัดใส่เซฟให้เบิ่งเด้อจ้ะเห็ดพวกขาแดงขาหยังเฮาสิตัดใส่ถุงไปเลยคนหลายเต็มป่าอยู่ เขาคิดว่าแม่นเฮาอั่นเก็บเห็ดนะเขาสิมาหาเฮานะ ย่างใส่เฮาโลด โอ้เผิ่งเหลืองพุ่นน่ะสามดอกสี่ดอกเลี้ยงกันอยู่พุ่น นั่งตัดขาเห็ดอยู่ตาก็เลี้ยวเบิ่งเห็ดไป อันนี้เห็ดคันล่ม จะไว้ไปป่น
พ่อดอกเดียว
เห็ดอันหมวกส้มก็งามเนาะ
อืม
ตะปะแตดแปดหมวกส้มงาม
โอ้ยหัวหลุด
นี่ละหัวหลุดดอกแรกที่ข่อยเตะเล่นนั่นเด้
ว่า เออ
ข่อยว่าแม่นอันบ่แม่นเห็ด เอาลงถุงเจ้าอันนี้ไว้ไปไอรัด มึงตัดหมวกส้มอันน้อยๆนี่ลง อืมตัดปุ๊ดตัดปุ๊ดโลดหมวกส้มจ้ะ พอมึงเสพเด้น่ะเสพเด้น่ะ
แต่ถ้า เออ
อืมอืม
นี่ว่าเออ เอาเสียบขายาว
อืม บ่เสียดายเด้อจ้าดอกอันนี้นะขาเห็ดส้มนะบ่เสียดาย เพราะว่าทั้งล่างมันก็แข็ง บ่เอา ไปก็กินบ่หมดคือเก่า งามเต็มกระตา เต็มกระตาเลยอืมงามขนาด